เปิดเข้าไปครับบรูโน่ตักเฮ้ยสวยเซีเสาแรกเซิร์ฟตวัดวอลเลย์้ายเฮ้ยเข้าใส่เลยเป็นไงวะใครอยากเซิร์ฟซีไว้นะครับขอบคุณเขาด้วยหัวมุมแม่งแค่ไม่ดีนะโอยนี่แหละมันจะเล่นเหรอมุมนิดเดียวเองครับโอ้ยคลีนจัดเทคนิคนี้จัด ทำไมมันถึงยิงไงล่ะวะโหยิงพอดีเลยถโอเคโดนยิงขวาูโดยิงขวาใครมยิงขวาเฮ้ยมาหวไอ้ี่พังเป็นสคนที่บอกว่าหายจากเกมนี่ไงใส่ไส้ใส่มกใส่มกพอกะทิ้ อะไรอะไรอะไรอะโวยอะไรอะโวยอะไรเฮ้ยโวยอะไรน้องงงงงกันตาดกันตาบเฮ้ยรูกบังเอ้ยแขกเฮ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยไม่แล้วมือถือพิซซ่าอยู่นะสปอนเซอร์น่าเข้าจีนเหรองเนี่ยเออไม่มือเงามือเงาจีบจีบแล้วเนี่ยติดใบแล้วไม่ไม่เนี่ยเขาจิบดีแล้วโอนนะะโอเฮ้ยเข้าเฉยว่ะเอ้ยดูดิเออฟเมาส์แล้วยิงเลยมันจะคงเถียงว่าอันนี้หรือเปล่าเขาไม่ได้ขอกรรมการเรียบร้อยเลยเฮ้ย สะใจหน่อยดีมากดีดีเลยดีไปตอนนี้การเช็คนี้ขึ้นระดับนาแล้วดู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 อะไรสครองไงตัูอะไรเดินตรงนี่เดินไงเดินตรงนี่กำแพงแตกโอ้โหเย้เมาดีมากเพื่อนทำประโยชน์หน่อยเว้ยเออ ยังไม่เป่าเป่าดิไปครับชนะพาเลทสองประตูต่อหนึ่งเซ็กซี่กับเซตเจ้าเปิดหัวของวันนะคะชนะค่ะโกอลิโกลิมแดนยินดีเจตเอโกอลิโกลิมแดนยินดี กลกยมาอนอนนี้ l e ่สิัดอบนีชม์ครับจจานาทนี้มันยากเลยก็นเอต้องเข้าใจว่าผมหน่อยนะทุกสำนาขอันมากิสนมาเร็ก็ตามทุกสนักขาพันว่าเราจะแพ้นะตอนเราชนะนะครับ